ไปกับเหตุการณ์ 13 หมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ครับ
มีหนึ่งฮีโร่ค่ะ ก็คือลุงสุรทิน ซึ่งเป็นฮีโร่ถ้ำหลวงทีมเจาะน้ำบาดาลนะคะ ซึ่งล่าสุดทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ได้มีการเข้าเยี่ยมลุงสุรทิน ฮีโร่ทีมเจาะน้ำบาดาลภารกิจช่วย 13 หมูป่า มอบกระเช้าให้กำลังใจถึงบ้านพักที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย โดยพันเอกสิงหนาถโลสุยะ รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 และเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดเชียงรายค่ะ ได้เดินทางเข้าเยี่ยมและมอบกระเช้าเพื่อให้กำลังใจแก่นายสุรทิน ชัยชมพู หรือว่าลุงสุรทิน หัวหน้าทีมเจาะน้ำบาดาล หนึ่งในฮีโร่จิตอาสาผู้อยู่เบื้องหลังภารกิจ ช่วยเหลือทีม 13 หมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อปีพ.ศ. 2561 ค่ะ
ปัจจุบันลุงสุรทินประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มานานเกือบ 5 เดือนโดยมีภรรยาและครอบครัวคอยดูแลอย่างใกล้ชิดที่บ้านพักในตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่โดยล่าสุดอาการเริ่มดีขึ้นพูดจาสื่อสารได้หลังจากไม่สามารถพูดได้หลายเดือนนะครับซึ่งการเข้าเยี่ยมของกอรมนจังหวัดเชียงรายครั้งนี้เป็นการให้กำลังใจจากทุกฝ่ายในคุณงามความดีของลุงสุรทินฮีโร่ผู้เสียสละแห่งถ้ำหลวงนั่นเองครับ